ใครเป็นสิวแล้วมีอาการคัน กดเซฟคลิปนี้ไว้ค่ะ MySkinShare Q&A คลิปนี้นะคะเนสจะมาตอบเมนนี้ค่ะ เป็นสิวแล้วคันมากเลย เจ้าของเมนนี้นะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปที่เนสพูดถึงเรื่องสิวยีสต์ค่ะสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะแล้วมีอาการคันมาก นี่เป็นสัญญาณที่เจอบ่อยค่ะในคนที่เป็นสิวยีสต์เพราะตอนที่เนสเป็นสิวยีสต์นะคะเนสจะมีอาการคันที่สิวมากๆ เพราะสิวยีสต์นะคะมันชอบผิวที่อ่อนแอ เกราะผิวบาง และมีน้ำมันสะสม พอเชื้อยีสต์มันเพิ่มจำนวนนะคะ จะมีอาการคันที่ผิวค่ะ แล้วสิวก็จะลามเร็ว ขนาดของสิวยีสต์นะคะเขาจะมีขนาดที่คงตัว แบบขนาดเท่ากัน เรียงกันเป็นกระจุกกระจุก ถ้าเจ้าของเม้นต์นะคะ เกิดอาการคันมากๆ แนะนำเลยนะคะ ให้เลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำมัน น้ำหอม สารก่ออุดตัน สารก่อสิวยีสต์ค่ะ และใช้ตัวช่วยที่ลดเชื้อยีสต์นะคะ อย่าง Houttuynia Cordata Extract นี่เลยค่ะ เป็น Houttuynia นะคะ ตัวใหม่ที่เนสทดลองใช้มาจะหมดขวดแล้วนะคะ ขวดนี้ค่ะ 150 ml นะคะ ใช้ได้แบบ 1 เดือนเกือบ 2 เดือนเลยค่ะ จะหมดแล้วค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะคือใครที่ไม่เป็นสิวยีสต์นะ แต่ว่าเป็นสิวผดคันๆนะคะ หรือเป็นสิวอักเสบสิวอุดตันนะคะ คือตัวนี้คือดีมากๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาบอกสรรพคุณน้องเขาแบบจัดเต็มค่ะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้จะมาตอบนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้ากับ MySkinShare เนส Skin Share ค่ะ